สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับแป้งนะคะ แล้วก็ช่อง Ford Daily Life ค่ะ วันนี้แป้งจะพามาชมนะคะ เจ้าตัว Everest Wildtrak นะคะสำหรับก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเรามาแนะนำราคาจัดจำหน่ายกันเลยนะคะ ราคาจัดจำหน่ายนะคะอยู่ที่ 1,899,000 บาทค่ะ แล้วก็หากใครนะคะสนใจเป็นสีพิเศษนะคะ เพิ่ม 12,000 บาทค่ะ แป้งพามาชมนะคะ ว่าคันนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างค่ะ ก่อนอื่นพูดถึงตัวเครื่องยนต์ก่อนเลยนะคะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ มาด้วยเครื่องยนต์ Bi-Turbo ค่ะ มาด้วยแรงม้านะคะ 210 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ ก็จะจับคู่กับเกียร์ 10 สปีดนะคะ เดี๋ยวแป้งพาไปดูด้านหน้ากันก่อนเลยสำหรับการตกแต่งคันนี้นะคะ นอกจากเป็นสีดำแล้วหล่อๆเท่ๆอย่างนี้แล้วนะคะ ก็ยังจะได้คำว่า Wildtrak บนฝากระโปรงมาด้วยเป็นอักษรอะคริลิกนะคะ อันนี้เป็นอักษรที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะก็ ทางด้านกระจังหน้าของเรานะคะ อันนี้กระจังหน้าเดิมอะค่ะ ก็จะเป็นอีกแบบนึง แต่อันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นสีแดงตัดดำหรือว่าดำตัดแดง อันนี้เราสามารถเลือกสีได้ เป็นกระจังหน้า FORD นะคะ มาพร้อมกับไฟ 3 จุดค่ะ อันนี้เป็นกระจังหน้าที่หลาย ๆ คนนะคะ นิยมเปลี่ยนในรุ่น Everest แล้วก็รุ่นตัว Ranger ต่าง ๆ นะคะ ทางด้านไฟของเรานะคะ ก็จะเป็นไฟ Matrix LED ค่ะ ที่จะมาเฉพาะในรุ่นท็อปแล้วก็รุ่นขับ 4 นะคะก็จะมาพร้อมกับตัวเลนส์อัจฉริยะค่ะ ที่สามารถ drop แสงได้เมื่อมีวัตถุตกกระทบนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟรูปตัว C ค่ะ ที่เป็นไฟ Daytime Running Light นะคะ ยังไม่พอค่ะ ให้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ทางด้านตรงกลางนะคะ ที่เห็นเป็นกล่องอยู่ตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นกล่องเรดาร์นะคะ ที่จะทำงานกับระบบภายในตัวรถค่ะ ระบบภายในตัวรถอะไรบ้างนะคะ ก็เช่นตัวถอยจอดอัจฉริยะ ตัว Adaptive Cruise Control Lane Keeping Lane Centering ต่างๆนะคะ ก็สามารถ กล่องนี้มันจะเชื่อมโยงกับระบบภายในตัวรถนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 6 จุดทางด้านล่างของเรานะคะ ไม่ใช่หล่ออย่างเดียว มีห่วงลากจูงมาให้ด้วย หากใครเวลาเจอรถเสียออกทริปออกแคมป์หรือว่าอยากใช้งานก็สามารถใช้ได้เลย อันนี้เป็นห่วงที่สามารถใช้งานได้จริงนะคะ เพราะว่าเชื่อมกับตัวแกนกลางของตัวรถด้านใน มาต่อกันที่ด้านข้างนะคะ ที่เห็นเป็นคิ้วล้อตรงนี้นะคะ เป็นคิ้วล้อสีกาไฟนะคะ ก็จะเป็นสีที่ตัดกับตัวรถนะคะ แป้งว่ามันสวยดี แล้วก็แม็กกับยางอันนี้เป็นลายใหม่ ซึ่งต่างจากตัว Everest Titanium รุ่นรองลงมานะคะ ก็จะเป็นลายที่มีเฉพาะใน Everest Wildtrak นะคะ มาพร้อมกับขนาดยางนะคะ ก็จะอยู่ที่ 255/55 R20 นะคะ ก็จะได้ล้อแม็กขอบ 20 หรือว่าหากลูกค้าท่านไหนนะคะ สามารถไปเปลี่ยนล้อเปลี่ยนแม็กตามใจชอบได้เลยค่ะ ทางด้านแก้มข้างของเรานะคะ ที่กล่าวไปตอนแรกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo นะคะ ก็จะมาพร้อมกับสัญลักษณ์ Bi-Turbo ตรงนี้ แก้มข้างตรงนี้นะคะ ไม่ใช่อุปกรณ์ตกแต่งอย่างเดียวนะ เป็นอุปกรณ์ที่สามารถระบายความร้อนด้านในตัวรถได้จริงด้วย มาต่อกันที่กระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างของเรานะคะ เป็นกระจกมองข้างสีกาไฟนะคะ แล้วก็เป็นกระจกพับไฟฟ้าค่ะ มาพร้อมตัว blind spot นะคะ ตัว blind spot นี้ก็อาจจะมีในหลาย ๆ รุ่นหลาย ๆ แบรนด์นะคะ แต่ มันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งถ้าเวลาเราขับรถในเมืองนะสำหรับทางด้านล่างตรงนี้ที่เป็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวกล้อง 360 องศาค่ะ กล้อง 360 องศานะ ก็ทำงานร่วมกับระบบภายในตัวรถ เวลาถ้าเราไม่มั่นใจเราสามารถเปิดดูได้ แล้วก็มันก็จะเห็นว่ารอบตัวรถมีวัตถุอะไรอยู่บ้างนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟส่องสว่างด้วย ถ้าเราเปิดประตูนะคะ กลางคืนอ่ะ มันจะมีไฟส่องสว่างมาให้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีนะคะ สำหรับอุปกรณ์ที่ตกแต่งเพิ่มเติมก็จะมีตัวกันสาด อันนี้สามารถติดก็ได้หรือไม่ติดก็ได้นะคะ แต่ติดก็หล่อขึ้น ทางด้านบนก็จะเป็นตัวราวหลังคา ราวหลังคาอันนี้จะต่างจากรุ่นไทเทเนียมตรงที่มีช่องว่างตรงนี้ จากตัวไทเทเนียมนะคะ จะเป็นราวหลังคาที่ติดกับตัวรถ แล้วก็ทางด้านบนสุดนะคะ มาพร้อมกับ moonroof ของเรานะคะ ก็จะเป็น moonroof ขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ตัวกระจกอะค่ะ ก็จะเป็นกระจกนิรภัยเมื่อแตกนะคะ ก็จะเป็นตัวเม็ดข้าวโพด แล้วก็จะมีฟิล์มนะคะ มาให้ชั้นหนึ่งแล้ว ก็จะไม่ร้อนเข้าไปในห้องโดยสาร สำหรับทางด้านล่างนะคะ ตรงนี้ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นบันไดขึ้นตัวรถ เพราะว่ารถของเราอ่ะมีความสูง บันไดขึ้นด้านข้างก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันเวลาขึ้นลงมันก็ทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้น มาต่อกันที่ในส่วนของด้านท้ายรถนะคะ ท้ายรถอ่ะเดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆนิดนึง มันอาจจะแคบหน่อยนะ ทางด้านท้ายนะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟนะคะ ที่เป็น signature เลยไฟอันนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเจ้าตัว Everest Wildtrak นะ แล้วก็ Everest Titanium Everest 10 Everest Sport นะ ถ้าดูใกล้ๆเวลาเมื่อไฟติดอ่ะมันจะสวยมากเลย มันจะเป็นไฟแบบว่าที่มีเว้นระยะ จะทำให้ดูรถหรูมากขึ้น มาพร้อมอักษรคำว่า Everest ตรงนี้นะคะก็จะมีกล้องมองหลังให้ด้วย ถ้าเวลาเราถอยหลังอ่ะเราก็เปิดดูกล้องได้เลย นอกจากคันนี้หล่อใช้งานดียังมีสิ่งอำนวยความสะดวกมาให้เราเยอะด้วย ก็จะเป็นไฟแบบนี้เนาะ ถ้าเวลาเราเปิดไฟมันก็จะได้ไฟหล่อๆแบบนี้ เวลาใครขับรถตามหลังเราอ่ะหล่อเลย เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันนะว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง หรือว่า หากใครกำลังมองหาเอเวอเรสต์อ่ะเผื่อคันนี้จะเป็น Everest Wildtrak ที่เราอาจจะเลือกก็ได้ ทางเรามาดูทางที่แผงประตูก่อนเลยนะคะ แผงประตูของเราอ่ะมันก็จะต่างจากรุ่นอื่นๆ แบรนด์อื่นๆนะที่จะได้แผงประตูแบบเรียบ แล้วก็มีการเปิดจากตัวที่จับตรงนี้เลย มันก็จะได้ดีไซน์แบบใหม่นะคะ แล้วก็เวลาเราปรับกระจกมองข้างปลดล็อกอะไรเงี้ย มันก็จะอยู่ตรงตัวแผงประตูหมดเลย มาต่อกันที่ตัวสตาร์ทของเรานะ คันนี้ก็จะเป็นสตาร์ทแบบว่า push start สามารถกดได้เลย กุญแจเราก็เก็บไว้ในกระเป๋าได้สำหรับตัวพวงมาลัยของเรานะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้า ข้อดีของพวงมาลัยไฟฟ้าก็คือจะได้พวงมาลัยที่มีความแม่นยำสูงนะคะ เวลาเราปรับนะคะ ก็สามารถปรับอย่างนี้ได้4ทิศทางนะ ถ้าเวลาลูกค้าตัว สูงตัวใหญ่อะไรเงี้ย สามารถปรับให้ถนัดมือได้ เวลาเราขับรถทางไกลทางใกล้อย่างเงี้ย ก็สามารถปรับให้กระชับมากขึ้นไหมเป็นหน้าจอสีที่มีความคมชัดนะคะ เป็นหน้าจอขนาด 12 นิ้ว ก็จะได้หน้าจอหล่อๆแบบนี้เลย หน้าจอกลางของเราอ่ะก็จะเป็นขนาดที่หน้าจอใหญ่ แล้วก็การวางหน้าจอเขาอ่ะจะเห็นได้ว่าวางหน้าจอแบบยาว มันก็จะทำให้ดูห้องอ่ะโดยสารมันกว้างขึ้น หน้าจอของเราอ่ะมาพร้อมขนาด 12 นิ้ว สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เลย หากบางคนอ่ะเขาจะไปเชื่อมต่อกับตัวแอปต่างๆ ก็สามารถทำได้จากตัวหน้าจอ ทางด้านล่างนะ ก็ยังให้มาพร้อมกับตัว Wireless Charger สามารถเอาโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆ วางตรงนี้ได้เลย แล้วก็สามารถเสียบชาร์จโทรศัพท์แบบสายก็ยังชาร์จได้อยู่สำหรับตัวเกียร์ของเรานะคะ ก็จะเป็นเกียร์แบบไฟฟ้านะคะ เป็นเกียร์ e-shifter จะมีเฉพาะในรุ่น Raptor Everest Everest เนี่ยก็จะมีเฉพาะในตัว Everest ขับ 4 แล้วก็จะมีเฉพาะในตัว Storm นะคะ ก็ถือว่าจะมีเฉพาะในตัวท็อปของเรานะคะ ตัวหัวเกียร์ตรงนี้ที่เห็นนะคะ ก็จะมีเฉพาะในตัวขับ 4 แล้วก็จะมีเฉพาะในตัว Storm ที่เป็นตัวขับ 4 กับขับ 2 ที่เขาจะให้หัวเกียร์แบบนี้มาด้วย ส่วนตรงนี้นะคะที่เห็นเป็นหัวเกียร์แบบนี้สามารถปรับได้นะ ก็จะเป็น TMS Mode นะคะ สามารถทำเป็น 2 High 4 High 4 Low ได้ เป็นการเลือกโหมดการขับขี่จากการปรับตรงนี้ได้เลยนะคะเผื่อแบบเวลาเราออกทริปขับทางลุยๆอยู่นะคะ ก็ปรับได้เลยก็ถือว่าขับสนุกมากขึ้น มาพร้อมกับตัวนะคะเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีโหมดให้เลือกอยู่ สามารถถอยจอดแบบอัจฉริยะได้นะคะ ในสำหรับตัวที่เป็นเกียร์ e-shifter นะ ภายในของเรานะคะ ก็จะมีไฟ ambient light มาให้ด้วย ถ้าเวลาเราเปิดตอนกลางคืน หรือว่าเปิดขนาดขับรถนะ มันก็จะสวยมากขึ้น ภายในห้องโดยสารของเราอ่ะก็จะสวยมากขึ้น กระจกมองหลังของเรานะคะ ก็จะเป็นกระจกตัดแสง เมื่อเวลารถคันหลังอ่ะไฟสูงมาแยงตาเราอ่ะ มันก็จะทำให้แสงมัน drop ลงทำให้เราขับรถง่ายขึ้น ทางด้านบนตรงนี้นะ เดี๋ยวแป้งจะเปิดทางบนตรงนี้ให้ดู ทางด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว moonroof ที่เราเห็นทางด้านนอกแล้ว นอกจากเป็น moonroof นะ ยังสามารถเปิด ให้แสงเข้ามาก็ได้ อันนี้ก็ดีสำหรับหากครอบครัวไหนมีเด็กนะคะ ก็ทำให้ได้รับแสงหรือบรรยากาศข้างนอก เวลาใครขับรถเวียนหัวเปิดห้องมันก็ดูกว้างขึ้น แล้วก็ทำให้ดูผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ เวลาใครมีสัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ย ก็เปิดให้ระบายอากาศก็ดีด้วย เดี๋ยวแป้งปิดให้ดู นอกจากเป็นตัวกระจก moonroof นะ ไม่ใช่เป็นกระจกอย่างเดียว อันนี้เขาติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วระดับหนึ่งจากโรงงาน แล้วก็ มีตัวผ้านะคะ ที่ปิดอีกชั้นหนึ่งทำให้ไม่ร้อน หากใครกลัวร้อนคันนี้แป้งบอกเลยว่าไม่ร้อน เดี๋ยวแป้งพามาดูภายในห้องโดยสารของเรานะ ห้องโดยสารของเราอ่ะ ก็จะเป็นตัวเบาะหนัง งานเดินด้ายสีเหลืองนะคะ พิมพ์อักษรคำว่า Wildtrak ด้วย อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นงานสปอร์ตมากขึ้น หากใครอยากได้รถที่มีเอกลักษณ์นะ ตัว Everest Wildtrak เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจเลย เดี๋ยวแป้งพาไปดูเบาะหลังนะ สำหรับแถวหลังของเรานะคะ ก็จะมาพร้อมกับเบาะหนังที่ยังมางานเดินด้ายเป็นสีเหลืองเหมือนเดิมนะ แล้วก็แถวตรงนี้ก็จะมีแอร์แยกซ้ายขวานะคะ แล้วก็แอร์แถวหลังให้ ข้อดีของการแอร์แยกซ้ายขวาเผื่อบางทีคนขับเขาร้อน หรือว่าคนนั่งเขาร้อน ก็สามารถแยกแอร์กันได้ แอร์ของ Ford นะแป้งบอกเลยว่าแอร์ของ Ford นี่คือเย็นประทับใจมากๆ แถวหลังนะคะ ก็นั่งสบายด้วยหากใครตัวใหญ่อันนี้แป้งบอกเลยว่านั่งได้เพราะ สำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็นเจ้า แถวที่นั่งตอนที่ 3 จริงๆอ่ะเราอ่ะจะพับเบาะตรงนี้ขึ้นมาได้ มันก็จะทำให้มีที่นั่งสำหรับรถ7ที่นั่งค่ะ อันนี้เด็กนั่งได้หรือว่าผู้ใหญ่ที่มีตัวไม่ใหญ่มากก็นั่งได้นะคะ อันนี้นั่งสบายไม่ปวดขานะ หรือว่าหากใครมีของหรือบรรทุกสิ่งของเยอะๆอย่างเงี้ย เบาะตรงนี้สามารถพับเรียบไปได้เลย แล้วก็สามารถใส่กระเป๋าเดินทาง หรือว่าใครอยากขนของก็ขนได้นะ ไม่ใช่เป็นแค่รถนั่งหล่อๆอย่างเดียว อันนี้ใช้งานได้จริง อันนี้แป้งไม่ได้พับให้ดูเนาะ เพราะว่า ตรงนี้เรามีกระจังหน้าอยู่ด้วย สำหรับตัวกระจังหน้านะคะ ลูกค้าบางท่านก็รับคืนหรือลูกค้าบางท่านนะคะ ก็อาจสามารถ ส่งต่อขายต่อได้นะคะ ตรงนี้อันนี้แป้งคืนให้ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า Everest Wildtrak นะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็แอดไลน์ ID มาคุยกับแป้งได้ เบอร์ติดต่อก็อยู่ด้านล่างนะคะ ก่อนจบคลิปนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้แป้งด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปหน้าคันไหนนะคะ ที่เราจะไปรีวิวกันสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
Hey.